สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุกูสุคนมื้อนี้ปังมาก ได้หยังวะติ บักค้อ บักค้อนะคะ น้ำจิ้มวางไว้นี่ก่อนเนาะ ตัวจังซี่ล่ะ บักค้อหวานหวานนะ ในนี่บ่มีเอาออก อ่ะ เคยกินบ่บักค้อหวาน แซ่บค่ะ มาพี่น้อง มา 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 มื้อนี้ก็สิกินแบบธรรมดา บ่ได้จัดฉากจัดหยังเนาะค่ะ พอดีว่าเข้ามาในบ้าน ผู้ใดกินบักค้อบ่กินในคือกันนะพี่น้อง อยู่กับเพื่อนสาวจ้ะ แต่ว่านางกินซุมื้อ แต่งชุดนี่คือเมียฝรั่งแท้สิ เอา คือบ่บอกเขาไปกรอกยาย คือบ่สั่งน้ำอ่ะ อันนี้จะเป็นพระมารดานะคะ ที่ย่างกายไปเมื่อกี้เป็นพระมารดา เยี่ยมมาก มันหวานเนี่ย แต่ว่าบ่เอาในออก มันบ่ชอบมักเอาในออกนะ ส่วนมันจะได้เอาในออก ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ